ข่าวด่วนครับทุกคน ใครได้ดูแล้วบ้างครับสำหรับโปสเตอร์นางเอกสร้างผสมนองฮักนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเนาะต้องขอชื่นชมครูหมอนอิงก่อนครับ เป็นได้ทั้งผู้ติดตามแล้วก็เป็นนักแสดงได้อีกครับทุกคนปรบมือนะครับ เก่งมาก แล้วโปสเตอร์ที่ทำออกมาครับจากทางช่องแม่จินตลาพูนลาภคือขนลุกมากครับทุกคน เพราะว่ามีรูปแม่ฮันนี่เนี่ยอยู่ด้านหลังครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับมีชีวิตเนาะหลายคนก็มองว่าเหมือนแบบเหมือนรูปภาพที่มีชีวิตนั่นเองครับทุกคนนะก็ขนลุกกันไปตามๆกันครับ แล้วก็ต้องบอกว่าครูหมอนอิงรับบทเป็นนางเอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่แสดงน้องร้องนั่นเองครับทุกคนมีแต่ปังกับปังนั่นเองสำหรับอุ๋งอิง แล้วก็พี่หมอนอิงนะครับ เหลืออีกแค่สามวันเท่านั้นครับทุกคนใครรอคอยเพลงนี้บ้างต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนี่ยรอตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับแม่จินตลาจะได้ featuring กันจริงหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นบอกบอกเลยว่าอุ้มอิ่มก็โดนกระแสว่าอุ้มอิ่มไปเอาข่าวปลอมมาอ่านหรือเปล่า อุ้มอิ่มไปรู้ข้อมูลมาจากไหนรู้ไม่จริงนะครับทำไมไปเอาข้อมูลเท็จมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆอุ้มอิ่มก็ไปดูแบบ คือเราเราอยากติดตามผลงานอุ๋งอิงไงเราก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องตามน่ะไปทุกที่เลยอย่างเช่นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ใช่ไหมอุ้มอิ่มก็จะไปดูทุกโพสต์ ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ย ได้มีการ พูดถึงน้องอุ๋งอิงกับแม่จินตลาไหมแล้วก็จะได้แต่งเพลงให้กับแม่จินตลากับอุ๋งอิงไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็คือเราไปติดตามถึงขนาดนั้นเลย แล้วก็ เราคลับคล้ายคลับคานะครับ ว่าเห็นบอสโจเคยพูดอยู่รอบนึงแต่ตอนนั้นบอสโจพูดบนเวทีเท่านั้น แค่เหมือนกับเป็นการ ล้อเล่นน่ะกับแม่จินตลาใช่ไหมครับวันที่แม่จินตลาเนี่ยโดนรับเชิญไปบอสโจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงกับแม่จินตลาพูนลาภใช่ไหมครับอันนั้นคือพูดเล่นๆนะแต่ทีเนี้ยพอพอเอาจริงแล้วเนี่ยโอ้โหน่าติดตามมาก แล้ววันนี้มิมก็มีการได้อ่านข่าวออกสื่อไปนะครับทางทางคนลุกทุ่งไลฟ์นะครับปรากฏว่าคนก็เข้ามาส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็พิมพ์เข้ามาในไลฟ์สดเนี่ยเยอะมากเลยบอกว่ารอคอยเพลงนี้นะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ย จะมาทำให้ศาลแม่ฮันนี่ดังไปทั่วโลก แล้วตอนนี้ครับทุกคนพลังของทุกคนที่อุ้มอิ่มได้มีการอ่านข่าวไปแล้วก็บอกกับพ่อพ่อแม่แม่ไปว่า ฝากไปบอกพี่จินตลาชาแนลหน่อย บอกว่าให้ใส่ซับภาษาอังกฤษให้หน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็แปลเป็นคำ อ่าไม่ใช่แปลเป็นคำแปลเป็นความหมายด้วยใช่ไหมครับทุกคน เหมือนแปลเป็นความหมายอ่ะให้คนแบบว่าอ่าสื่อได้ว่าอ่าตอนนี้คือศาลแม่ฮันนี่นะอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะ ก็จะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยหันมา reaction เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับโหแค่เห็นรูปภาพก็ขนลุกแล้ว แล้วก็ขอชื่นชมจริงๆ ขอชื่นชมครูหมอนอิงจริง ๆ ที่ โหบอสโจเลือกคนไม่ผิดเนาะทุกคนเลือกคนไม่ผิดจริง ๆ คือเอามาคนเดียวเนี่ยเป็นทั้งครูสอนอุ๋งอิงได้ เป็นทั้งนักแสดงได้ เป็นทั้งผู้ดูแลที่ดีได้ เป็นทั้งบอดี้การ์ดได้ เป็นได้หลาย ๆ อย่างมากสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะนี้ต้องขอชื่นชมจริง ๆ ในตัวเขาเขามีความสามารถนะครับ และอุ้มอิมก็เคยได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับคุณครูหมอนอิงเนี่ย หลาย ๆ ครั้ง นะครับ พูดคุยกับครูหมอนอิงเนี่ยหลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วก็เรารู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมาก ๆ เป็นคนที่มีความรู้นะครับ ความรู้ความสามารถนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ฝากผลงานเป็นยังบุญนะครับ เอาไว้แล้วบ้างแล้ว แล้วก็ติดหนึ่งในมาแรง แล้วก็ตอนนี้คือขึ้นชาร์ตแบบอันดับหนึ่งหลายๆเรดิโอแล้วนะครับสำหรับเพลงเป็นยังบุญนะครับของคุณครูหมอนอิงนั่นเองครับทุกคนก็นะน่าติดตามมากแล้วก็อุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยคิดว่าเพลงนี้ดังก้องไปทั่วโลกแน่นอน เชื่ออุ้มอิมข่าวกระแสนะแล้วก็ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีกระแสไหนมารบกวน คือเอาแบบนี้ดีกว่าอุ้มอิมอ่ะ คือชอบชอบทัศนคติของ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะ ไม่ ไม่แบบว่าปิดกั้นค่ายอ่ะ ถึงแม้เพลงเนี้ยจะไปปล่อยในช่องของแม่จินตลาทุกคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า จะดันเพลงนี้ให้ติดหนึ่งในมาแรงอ่ะ เอออันนี้อุ้มอิมก็ทึ่งเหมือนกันนะครับ ทึ่งกับความ ความรักเนาะความรักอุ๋งอิง เพราะฉะนั้นแล้ว ทีเนี้ยเราจะสอบเราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ย น้องจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ ทุกคนก็เข้าไป support ก็เข้าไปไปแสดงความยินดีกับน้อง แล้วก็เข้าไปติดตามผลงานกับน้องอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ทุกคนชื่นชมครับ ชื่นชมครูหมอนอิงในความสามารถ ในความที่เขาเป็นคนที่ มีความมีความอดทนน่ะ นะ มีความอดทนสูงมากจริงกับกับผู้หญิงคนนี้นะครับเนาะ ดูแลอุ๋งอิงแบบไม่เคยเราเห็นเราไม่เคยเห็นครูหมอนอิงแบบขาดตกบกพร่องเลยเนาะในการดูแลนะครับ แล้วก็แถมยังเป็นบอดี้การ์ดด้วยซ้ำอ่ะ นะครับ แถมยังเป็นบอดี้การ์ด ให้กับทางด้าน น้องอุ๋งอิงด้วยซ้ำอย่างบางทีมีคนมาดึงแรงครูหมอนอิงก็จะคอยปกป้อง อย่างบางทีนะครับ มีคนที่อ่ามาเขาเรียกว่าอะไรมาจะมากอดอุ๋งอิง จะมาจับอุ๋งอิงแบบนี้ครูหมอนอิงก็คือเหมือนเป็นบอดี้การ์ดคนหนึ่งเลยที่พร้อมปกปกป้องน้องอยู่เสมอนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับ แล้วก็ชื่นชมในความสามารถเนาะ โอ้โห นางเอกหนึ่งในมาแรงขนาดนี้นะครับ ก็เป็นครูหมอนอิง เป็นใครไปไม่ได้นอกจากครูหมอนอิงเท่านั้นนะครับ นะ รอติดตามครับ รอเชียร์รอแชร์อีกสามวันเท่านั้น นับวันรอเลยนะครับทุกคน แล้วก็อ่ะวันนี้อุ้มอิมก็เจอคอมเมนต์แย่นะครับ วันนี้มามาพูดกับทุกคนเลยว่าอุ้มอิมก็เจอคอมเมนต์แย่เหมือนกันกับทางด้านแฟนเพจเนาะ อ่า หลายคนก็บอกว่าให้อุ้มอิมเนี่ยฟ้องอะไรแบบเนี้ย จริงๆก็ คือเขาก็อาจจะดูอุ้มอิมทุกคลิปไง แต่ว่าเขาก็มาคอมเมนต์แบบไม่ดีอะทุกคนคือคือถ้าทุกคนไปอ่านในเพจนะ เออก็อยากฟ้องอยู่นะ มาคอมเมนต์ว่าเราแบบ เกาะ นะครับ เกาะ ศิลปินกินแบบเนี้ย เออ บางทีเราก็แบบรู้สึก คำพูดเหล่านี้จริงๆแล้วทำอะไรอุ้มอิ่มไม่ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนกันด้อยค่าคนที่เล่าข่าวอะนะครับ เอาจริงๆนะนักข่าวเขาก็มีศักดิ์ศรีเนาะมี มีเขาเรียกว่าอะไรมีเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อืม พูดแบบนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็วันนี้เห็นคอมเมนต์นั้นก็ไม่ก็ช่างมันนะครับ ก็มีคนไปแบบแคปแล้วก็เตรียมแบบจะไปฟ้องอะไรแบบนี้เป็นแอดมินทางอุ้มอิ่มนี่แหละครับ แต่ว่าก็ไม่อยากอะไรมากนะครับ ก็รู้แค่รู้สึกไม่ดีนิดนึงหน่อยๆแต่ว่าก็ก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอุ้มอิ่มก็มาทำงานตรงนี้ก็มีอุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะครับ เป็นแรงบันดาลใจเนาะในการที่อยากให้เราทำตรงนี้ อยากให้อุ้มอิ่มมาจัดรายการ อยากให้อุ้มอิ่มมาทำงานเกี่ยวกับงานบันเทิงนะครับเนาะเราก็อยู่ตรงนี้เพราะอุ๋งอิ๋งจริง ๆ นะครับ แล้วก็เพราะสิ่งที่เรารักจริงๆอุ้มอิ่มต้องบอกว่าอุ้มอิ่มก็อยู่กับโซเชียลมาเป็นสิบปีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าวันๆก็เพิ่งมาอะไรแบบเนี้ยเพิ่งมาอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ รอปั่นรอเชียร์รอแชร์อุ้มอิ่มรอเป็นกระบอกเสียงเต็มที่ให้เพลงนี้เนี่ยติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงให้ได้ แล้วก็ให้คนทั้งโลกนะครับมา reaction เพลงนี้ให้ได้นะครับ ก็มารอติดตามกันแล้วกันนะครับ วันนี้เพิ่งจัดรายการเสร็จครับทุกคนแล้วก็จะไปงานรีวิวต่อนะครับทำงานรีวิวต่อวันนี้ก็คือนะนะครับ รอคนขับรถนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ